สวัสดีครับนักศึกษา ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสอนในเรื่องของการพิจารณามุมนะครับ มุมในการวาดแบบนะครับแล้วก็การพิจารณาเส้นในแนวเอียงนะครับเส้นในแนวเอียง คือถ้าเป็นรูปรูปที่โชว์ในตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าเป็นเส้นแนวตรงเนี่ยนะครับนักศึกษาก็สามารถบอกมุมได้ตามปกติใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเส้นแนวเอียงตามภาพนี้นะครับ ถ้าเป็นเส้นแนวเอียงเนาะ ฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องมีข้อพิจารณาสองข้อนะครับถ้าโจทย์ไม่ได้บอกมานะครับก็คือในเรื่องของมุมนะครับว่าเราจะเราจะบอกมุมเท่าไหร่ดีนะครับเราจะบอกมุมเท่าไหร่ดีแล้วก็ความยาวนะครับความยาวนะครับว่าความยาวเป็นกี่หน่วยนะครับ ถ้าโจทย์บอกมาลักษณะนี้ก็ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ถ้าไม่ได้บอกมานะครับเราก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานนะครับทางคณิตศาสตร์นะครับในการพิจารณาความยาวและมุมนะครับ ทีนี้ความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง มุมก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องมุมก่อนก็คือ ปกตินะครับ วงกลมนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ quadrant นะครับสี่ quadrant นะครับ quadrant quadrant ทางที่หนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมศูนย์องศานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าสิบ นะครับตรงนี้เก้าสิบองศานะครับตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ตรงนี้สามร้อยเจ็ดสิบนะครับเพราะฉะนั้นการวนนะครับการวนก็จะวนลักษณะอย่างนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาจบที่ศูนย์อีกรอบหนึ่งนะครับก็หมายความว่า <coughs> มันมาอยู่ที่สามร้อยหกสิบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุมศูนย์นะครับกับมุมสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยก็คือมุมเดียวกันเนาะนะครับมุมเดียวกัน แล้วก็การเคลื่อนตัวก็คือ เคลื่อนตัวไปถ้าตามรูปนี้คือทีละเก้าสิบองศานะครับแต่จริงๆแล้วก็คือมันเป็นมุมอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราที่จะสนใจนะครับ โอเคนี่เรื่องของมุมใช่ไหมครับต่อไปก็คือในเรื่องของ สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม ก็ถ้าเราจำได้นะครับในทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยมุมภายในรวมกันเนี่ยนะครับจะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับมุมภายในรวมกันนะครับจะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะฉะนั้นมุมก็ต้องเท่ากันนะครับดังนั้นแต่ละมุมก็จะหกสิบองศาใช่ไหมครับหกสิบบวกหกสิบบวกสิบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หรืออาจจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมที่เป็นฉากก็คือเก้าสิบอยู่แล้วใช่ไหมครับมุมที่เป็นฉากคือเก้าสิบนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็สี่สิบห้านะครับตรงนี้สี่สิบห้าบวกกันก็หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับก็คือ เป็นเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ด้านหนึ่งนะครับสามสิบองศา แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือหกสิบองศานะครับโดยลักษณะแล้วนะครับสามเหลี่ยมพื้นฐานโดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะมีมุมอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือ หกสิบ หกสิบ หกสิบนะครับแล้วก็เก้าสิบ สี่สิบห้า สี่สิบห้านะครับ ก็เก้าสิบนะครับสามสิบ หกสิบนะครับทุกตัวก็จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับในนี้อันนี้เรื่องของมุมนะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของความยาวใช่ไหมครับความยาว ก็ความรู้พื้นฐาน เหมือนกันนะครับถ้าเราถ้าเรารู้ความยาว นะครับตัวนี้คือมุมฉากเนาะมุมฉากนะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้ความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะครับด้านประกอบมุมฉากก็คือด้าน A นะครับกับด้าน B นะครับถ้าเรารู้ความยาวสองด้านเนี่ยนะครับเราสามารถหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากได้นะครับ นะครับโดยที่ใช้สูตรนะครับ c เท่ากับ square root นะครับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง นะครับใช้สูตรนี้ตัวอย่างเช่นนะครับเราให้ a เท่ากับสามนะครับนะ a เท่ากับสามนะครับแล้วก็ b เท่ากับสี่นะครับ ด้าน c จะเป็นเท่าไหร่นะครับนักศึกษาก็เอาสูตรตรงนี้มาใช้เลยใช่ไหมครับ ก็จะเป็นอันนี้ผมลืมใส่ square root นะครับจะมี square root อยู่นะครับ c เท่ากับ square root a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง แทนค่า a ลงไป a คือสามนะครับ ก็เป็นสามยกกำลังสองบวกกับ b สี่ยกกำลังสองนะครับ สามยกกำลังสองได้เก้านะครับสี่ยกกำลังสองได้สิบหกนะครับเก้าบวกสิบหกได้ยี่สิบห้านะครับ ถอด square root นะครับ root ยี่สิบห้าก็คือห้าหน่วยนะครับแสดงว่าความยาวตรงนี้เป็นห้าหน่วยนะครับ นะตรงนี้นักศึกษากดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้นะครับตรง square root ตรงนี้นะครับกดเครื่องคิดเลขนะครับ root ยี่สิบห้าก็เท่ากับห้า นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ สอง สองเนื้อหาตรงนี้นะครับในการพิจารณาในเรื่องของเส้นเอียงนะครับก็คือในเรื่องของมุม นะครับแล้วก็เรื่องของความยาวนะครับของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ ดูตัวอย่างอันนี้ใช่ไหมครับตัวอย่างอันนี้เขาถามว่ามุมเป็นเท่าไหร่นะครับมุมเป็นเท่าไหร่ สมมติว่าอาจารย์จะ อาจารย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์อยู่จุดนี้นะครับแล้วอาจารย์ต้องการจะวาดเส้นขึ้นไปวาดเส้นขึ้นไปแนวตามแนวลูกศรนะครับต้องบอกมุมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์โจทย์บอกว่าไงครับโจทย์บอกว่า คือท่านนักศึกษาตอบหนึ่งร้อยสามสิบห้าอันนี้คือผิดนะครับผิดนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราจะต้องยกเนี่ยนะครับยก quadrant ตรงนี้นะครับนะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับหมายความว่าจุดเนี้ยนะครับ จุดเนี้ยนะครับสมมติเป็นจุด A นะครับจุด A นะนักศึกษาก็ต้องมาใส่เอายกตรงจุด A มาใส่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับพอเรายกมาศูนย์อันนี้ศูนย์ ตรงนี้เก้าสิบถูกไหมครับ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดมุมนะครับเวลาเราวัดมุมเนี่ยเราวัดจากศูนย์ขึ้นไปนะครับเราวัดจากศูนย์ขึ้นไปเพราะฉะนั้นตรงนี้วัดขึ้นไปตรงนี้นะครับตรงนี้เส้นนี้มันก็คือครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของศูนย์กับเก้าสิบเพราะฉะนั้นมุมตรงนี้นะครับก็จะเป็นสี่สิบห้าเห็นไหมครับสี่สิบห้าไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยเขาวัดมาถึงตรงนี้นะครับแกนนี้แกนนี้นะครับในความเป็นจริงเวลาเราป้อนใช่ไหมครับเวลาเราป้อนพิกัดก็ก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้น มุมมุมของเส้นนี้นะครับก็คือจะเป็น สี่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาป้อนก็จะเป็น at นะครับ at นะครับความยาวก็คือ สองจุดแปด ใช่ไหมครับ สองจุดแปด สอง แปด นะครับแล้วก็มุมนะครับมุม สี่สิบห้าองศา นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นค่าที่ถูกต้องนะครับ <coughs> ต่อมานะครับตัวอย่างอีกสักรูปหนึ่งนะครับถ้าเป็นรูปนี้มุมเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ อาจารย์ ยืนอยู่ที่จุดนี้นะครับ จุดที่แปดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องการลากเส้นมาหาจุดที่เก้าใช่ไหมครับจะต้องบอกมุมเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับนักศึกษาก็เอาจุดนี้นะครับจุด A ตรงนี้นะครับ จุด A ตรงนี้เอามาใส่ตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นพอยกมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ตรงนี้ก็จะเป็น เท่าไหร่ครับเก้าสิบ แล้วก็ตรงนี้เป็นร้อย ร้อยแปดสิบนะครับร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับก็คือสองร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นนะครับเส้นที่เราจะวาดเนี่ยมุมมันจะอยู่ระหว่างมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นต้องเอาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับมุมตรงนี้นะครับบวกบวกกับมุมตรงนี้นะครับอ่ะทีนี้เราพิจารณามุมมุมตรงนี้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวผมวาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาก่อนนะครับ อาจารย์ตีเส้นมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ตรงนี้มุมมุมตรงนี้นะครับโจทย์บอกมาเป็นสี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าหมายถึงตรงนี้นะครับเนี่ยมุมตรงนี้นะครับตรงนี้สี่สิบห้า สี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เก้าสิบใช่ไหมครับเก้าสิบ เก้าสิบแสดงว่าเหลือมุมตรงนี้ รวมกันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับตรงนี้ไปแล้วสี่สิบห้าตรงนี้ไปแล้วเก้าสิบนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นสี่สิบห้าใช่ไหมครับ ทีนี้มุมที่เราสนใจนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ บวกกับตรงนี้ นะครับตรงนี้เอาไปแล้วสี่สิบห้าตรงนี้ก็จะเหลือตรงนี้สี่สิบห้านะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกสี่สิบห้า นะครับก็จะได้ สองร้อยยี่สิบห้านะครับสองร้อยยี่สิบห้า โอเคไหมครับ ดูดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ อ่าอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มุมตรงนี้มันต้องรวมกันมุมตรงนี้นะครับต้องเป็นเก้าสิบใช่ไหมครับเพราะเพราะว่ามันเป็นมุมฉากเนาะฉากนะครับแต่ว่าตรงนี้เอาไปแล้วสี่สิบห้าใช่ไหมครับ นั้นตรงนี้ก็ต้องเหลืออีกสี่สิบห้านะครับ ฉะนั้นมุมของข้อนี้นะครับก็คือตอบสองร้อยยี่สิบห้านะครับ สองร้อยยี่สิบห้า อ่ะต่อมานะครับอ่ะแล้วถ้าเป็นรูปนี้ล่ะนะครับรูปนี้ นะ นะครับความยาวสมมติสมมติอาจารย์จะหาความยาวของด้านนี้เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับนักศึกษาก็ลากเส้นนะครับให้มันเป็นมุมมุมฉากนะครับขึ้นมาครับ ความยาวตรงนี้เป็นเท่าไหร่ก็ลากเส้นตรงนี้ขึ้นมาปึ๊บ ใช่ไหมครับเป็นฉากใช่ไหม ด้านนี้ก็คือด้าน C ที่เราจะหาใช่ไหมครับด้าน C อันนี้ก็จะเป็นด้าน A นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้าน B นะครับ ด้าน A ยาวเท่าไหร่ก็คือ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับเอ้ยไม่ใช่นะด้านด้าน B นะครับด้าน B ก็คือยาว หนึ่งจุดห้า นะครับตามรูปนะครับส่วนด้าน A ยาวเท่าไหร่นะครับ นักศึกษาก็เอาอะไรครับเอาดูจากด้านบนใช่ไหมครับ ความยาวตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ นักศึกษาก็เอาเท่าไหร่ครับเอา สี่จุดห้า ตั้งใช่ไหมครับเพราะว่า สี่จุดห้า เนี่ยมันวัดจากนี่ นะครับมาถึงนี่ใช่ไหมครับ สี่จุดห้า สี่จุดห้า ตั้งนะครับแล้วก็ลบด้วยนะครับ ลบด้วยอะไรครับลบด้วย ความยาวตรงนี้ครับ ตรงนี้ถูกไหมครับเอา สี่จุดห้า ตั้งแล้วก็ลบด้วยความยาวตรงนี้จะได้ความยาวเส้นที่เราสนใจใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น สี่จุดห้า ลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลบ สองจุดสองห้า ครับที่เหลือก็คือ จะเป็นความยาวของตรงนี้นะครับแล้วนักศึกษาก็ไปเข้าสูตรใช่ไหมครับไปเข้าสูตร square root นะครับ a ยกกำลังสองนะครับบวกกับบวกนะครับบวก b ยกกำลังสอง เราก็จะได้ด้าน C แล้วนะครับว่ายาวเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่าส่วนมุมนะครับส่วนมุม ส่วนมุมนักศึกษาก็ ลองวาดให้มันเป็นมุมฉากขึ้นมานะครับ มุมฉากขึ้นมา เราต้องการโยงเส้นไปทางด้านนี้นะครับก็คือสามไปหาสี่เนาะนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับมุมเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ วาดแกนขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ถูกไหมครับศูนย์ ตรงนี้เก้าสิบใช่ไหมครับตรงนี้หนึ่ง ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าตรงนี้สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับสองร้อยเจ็ดสิบ เวลาเราไล่มุมเราก็ไล่มาทางด้านนี้นะครับมาหาเส้นตัวนี้นะครับอ่าแสดงว่าเส้นนี้นะครับมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับแต่ไม่ถึงสามร้อยหกสิบ นะไม่ถึงสามร้อยหกสิบนะครับฉะนั้นนักศึกษาดูรูปก็พอจะรู้แล้วล่ะครับว่ามุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับมุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่เราก็จะได้คำตอบของมุมออกมานะครับ ดูอีกสักรูปหนึ่งนะครับสมมติว่าเป็นรูปนี้นะครับรูปนี้ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับการหาความยาวนะครับ การหาความยาวก็ทำให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากซะนะครับแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับตรงนี้ก็ให้มาแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้มาแล้วเนาะความยาวหาได้นะครับ ส่วนมุมเหมือนกันนะครับมุมก็เหมือนกันนะ สมมติเราจะลากจากเจ็ดมาหาแปดใช่ไหมครับก็ต้อง ตีเส้นตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็วัดมุมมา ว่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับโดยที่เขาบอกตรงนี้มาเป็นหกสิบนะครับก็ใช้ความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์นะครับในการ หาความยาวนะครับของเส้นเอียงนะครับแล้วก็มุมนะครับ เพราะฉะนั้นการวาดนะครับในลักษณะของเส้นเอียงนะครับก็จะใช้ความรู้สองรูปนี้นะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ